สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครๆก็เข้าครัวกลับมาแล้วครับวันนี้ผมยังคงมีเมนูพาสต้าอร่อยๆมาฝากนะครับโดยที่ส่วนตัวแล้วอันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับเพราะผมเป็นคนชอบเส้นลิงกวินี่ผมก็เลย เอาเส้นลิงกวินี่มาทำให้คุณผู้ชมดูแล้วลองเอาไปทำทานกันนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมพาสต้าของเราชื่อว่า Mexi Spice Linguine นะครับ with Ham นะครับผมก็จะเป็น ลิงกวินี่นะครับที่ผัดด้วยซอส Mexi Spice นะครับหรือว่า Mexican Green Mexican Sauce ที่เราเคยทำกันไปนั่นเองนะฮะจะเอารสชาติออกเผ็ดๆนะฮะมีกลิ่นของพริกฮาลาปิโน่นะครับสมุนไพรนะครับเราก็จะเสิร์ฟคู่กับแฮมย่างนะครับ ฟังดูน่าทานใช่ไหมล่ะมาดูส่วนผสมกันก่อนเลย โอเคอย่างแรกคุณผู้ชมก็ต้องมีลิงวินี่นะครับเป็นเส้นพาสต้านะฮะเราเอาไปลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการลวกมากน้อยแค่ไหนจริงๆเนี่ยเวลาเขาจะบอกไว้ข้างถุงนะแต่ว่าเทคนิคของเราก็มีในเว็บไซต์ของเรานะครับไปดูได้ใน foodtravel.tv นะครับ โอเค เส้นลิงวินี่กระเทียมสับนะครับแล้วผมมีพริกฮาลาปิโน่ด้วยอันนี้เรามาเสิร์ฟคู่กันไปมันจะได้กลิ่นเม็กซิกันหน่อยนะครับผมมีหอมสับนะครับเป็นหอมใหญ่นะครับแล้วก็ซอส Mexican Spice นะครับ Mexican Sauce Green Sauce ก็ไปดูได้ใน ใครๆก็เข้าครัวครับเราทำให้ดูไว้แล้วนะครับมีพาสลีย์สับนะฮะอันนี้ผมสับหยาบๆนะไม่ต้องละเอียดมากมีปาปริก้านะครับผงปาปริก้าให้กลิ่นหอมๆขึ้นจมูกแล้วก็อย่างที่บอกครับมีแฮมนะครับแล้วก็มีไส้กรอกย่างเราเอามา top ข้างบนนะครับสวยๆแล้วก็เสิร์ฟคู่กันไปทำง่ายมากครับจานนี้คุณผู้ชมเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเตรียมกระทะนะฮะตั้งไฟร้อนไปเลยนะฮะเจ้ากระทะเทฟลอนของผมพอร้อนจัดแล้วปุ๊บผมก็จะลง น้ำมันมะกอกไปเลยนะครับค่อนเยอะนิดนึง มันจะได้เคลือบให้ทั่วเส้น ของเรา นะครับนี่เกลี่ยให้มัน นี่เป็นเทคนิคในการเกลี่ยน้ำมันให้มันกระจายตัวบางลงมันจะได้ร้อนเร็วนะครับ โอเคหลังจากนั้นผมจะลง หอมครับ อันนี้ น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไม่เป็นไร รอได้ โอเคเกลี่ยให้เขาร้อนๆนะฮะแล้วผมลงกระเทียมด้วยนี่กระเทียมเยอะนิดนึง เทียมสับแต่กระเทียมเนี่ยลงแล้วคุณผู้ชมต้องระวังดีนะระวังมันจะไหม้ นี่เกลี่ยลงไปเลยแต่มันจะได้กลิ่นที่หอมมากคุณผู้ชม ฟึบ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 กันไป ผมจะหรี่ไฟลงมาหน่อยครับเพราะว่าไม่งั้นไหม้แน่นอน เวลาคุณผู้ชมทำอาหารให้สนุกนะคุณผู้ชมต้องเล่นกับไฟ <laughs> เล่นกับไฟไม่ใช่อย่างที่คุณผู้ชมคิดนะผมหมายความว่าเราต้อง ฝึกในการปรับระดับไฟนะครับมากน้อยมันก็จะช่วยให้อาหารของคุณผู้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ดั่งใจด้วยนะครับ อย่างคุณผู้ชมแบบทำพาสต้าอย่างเงี้ย ลงหอมผัดไปนะครับต้องการให้มันนิ่มแล้วลงกระเทียมไปด้วยอ้าวกระเทียมมันชิ้นเล็กกว่าแล้วมันไหม้ง่ายกว่าถ้าคุณผู้ชมไม่หรี่ไฟโอ้มันไหม้แน่ๆใช่ไหมดังนั้นเราก็แบบสมมุติว่าหรี่แล้วเฮ้ยไม่ทันยังร้อนจัดอยู่คุณผู้ชมก็ดึงออกมาสินะใช่ไหม ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะที่ทำให้คุณผู้ชมสนุกได้มากขึ้น ผมใช้ไฟอ่อนนะฮะผมผัดให้ทั้งกระเทียมทั้งหอมของผมเนี่ยมันมีกลิ่นหอมคลุกเคล้ากันไปเลยนะฮะตอนนี้ก็จริงๆมันก็ใช้ได้แล้วล่ะ นะฮะแต่ผมอยากให้นิ่มอีกนิดนึง ทีเนี้ยผมจะเร่งไฟละ อ่ะกระเทียมผมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก่อนที่มันจะไหม้ผมลงเส้นพาสต้าเลยคุณผู้ชม อันนี้เราเล่นง่ายฮะเราคลุกเคล้า พาสต้าเราคลุกเคล้าเลยนะครับแล้วเราลงน้ำสต๊อกนิดนึงคุณผู้ชมจริงๆเวลาทำพาสต้านะฮะควรมีน้ำสต๊อกติดเอาไว้นะครับสมมุติว่าเวลาแบบ มันร้อนจัดเกินไปหรือว่าเฮ้ยจะไหม้แล้วเนี่ยเวลาน้ำสต๊อกเนี่ยมันช่วยได้นะครับเวลาลงก็ลงทีละน้อยอย่าไปเยอะมาก ผมจะลงอีกหน่อย ประมาณ1 ใน 4กระบวยนะครับตอนนี้ผม เร่งไฟแรงเลยนะครับผัดให้เขา งวดไปเลยอ่ะนะครับให้รสชาติในน้ำสต๊อกนะฮะมันเข้าเส้นไปเลยด้วยนะครับ ผมหาอะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเกลือโอเค เราปรุงเลยครับเกลือครับพริกไทยครับ พริกไทยเยอะๆฮะให้มันเผ็ดร้อนนิดนึง ผมจะผัดให้ น้ำสต๊อก แห้งเลยอะแต่ว่าแบบไม่ได้แห้งแบบไม่ได้แห้งผักนะให้แห้งแบบเคลือบๆเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเสร็จขั้นตอนนี้แล้วครับเราจะเอาไปคลุกเคล้ากับ ซอส Maxi Green Spice ของเรานะครับ เพราะถ้าเกิดว่าน้ำมันแฉะไปคลุกกับซอสไม่เข้ากันนะครับเราก็เละเทะอ่ะคุณผู้ชมผมผัดให้เห็นไหมมันเงาวับเลย นะครับทั้งน้ำมันและน้ำสต๊อก ก็เคลือบอยู่นะฮะเราใช้ไฟในปริมาณที่ เหมาะสม สีสันสวยงามโอเคผมปิดไฟแล้วคุณผู้ชม แอบชิมรสนิดนึงว่า ตอนนี้รสชาติเป็นยังไง เยอะเยอะเยอะไปหน่อย อร่อยครับอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้วดังนั้นผมลง ซอสเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันตอนที่เขายังร้อนๆเนี่ยคุณผู้ชม หอมครับหอมฟุ้งขึ้นมาเลย นะครับหลังจากนั้นผมจะลง ปาปริก้าด้วย ให้เขา เข้ากันอยู่ในเส้น นะครับมีปาปริก้ามี พาสลีย์ คือนอกจากจะได้สีเขียวจากซอสแล้วก็ยังได้เนื้อของพาสลีย์ด้วย นะครับโอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเถอะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่เราจะจัดลงจานนะฮะผมมี ฮาลาปิโน่นะฮะอันนี้มันเยอะไปหน่อยเราจะเสิร์ฟคู่ไปด้วยแต่มันค่อนข้างเผ็ดแล้วเราจะเสิร์ฟให้มันมีลูกเล่นนิดนึงผมเอาแค่ ครึ่งลูกพอครึ่งลูกก็ยังเยอะอยู่นะจริงๆแล้วแต่ว่าไม่เป็นไร เราจะเอา มากระทำการเผากันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะควักเอาพวกไส้ที่มันเผ็ดจัดออกไปก่อน คุณผู้ชมผมขออนุญาต กรีดเอา เม็ดเอาไส้เขาออก เม็ดเนี่ยคือตัวเผ็ดเลยอ่ะโอเค ทีนี้ ผมจะชโลมน้ำมันมะกอกเล็กๆ นิดหน่อยพอ นะครับถูๆพอให้เคลือบเขา นิดนึง นี่แล้วแต่ชอบนะคุณผู้ชม โรยเกลือเล็กน้อยนะครับเอิญว่าผมมี เจ้านี่จริงๆคุณผู้ชมเอาไปทำในกระทะก็ได้ ผมมีทอชผมก็เผาเขาเลย ให้มันหอมๆไปเลย เป็นพริกเผาพริกเผา พริกฮาลาพีโน่เผา โอเค น้ำก็ออกเลยคุณผู้ชมนี่ผมเอาอีกด้านด้วย เผาให้มันจริงจัง ให้เขาหอมให้เขาหวานเลยนะ จริงๆมันก็ยังเผ็ดอยู่ดีอะ <laughs> แต่ว่าเราให้มันกลิ่นแบบอารมณ์แบบบาร์บีคิวเล็กๆ ประมาณนี้ครับ สีสันสวยงาม โรยเกลือนิดนึงให้มีรสนะโอเคทีนี้ จัดจานกันเถอะ เอา อันนี้หลบไปก่อน โอเค นี่คือจานของเราที่เราจะเสิร์ฟโอเคเรียบร้อยพาสต้า หรือว่าลิงกวินี่ของเราพร้อมแล้วนะครับ ลงไปเลย หมุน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  ก็ลงไปข้างบน โอเค จากนั้น ผมก็จะเอาแฮมที่เราย่างเอาไว้แล้ว สุมเลยครับคุณผู้ชม ทำเหมือนพวก โซบะเย็นน่ะที่เขาชอบสุมไว้ข้างบนน่ะ นะครับเรามี อันที่มันเป็นไส้กรอกแล้วโรยรอบๆนะ ประดับประดา สุมเยอะๆนะครับอ่ะ ฮาลาปิโน่ที่เราย่างเมื่อกี้ ขึ้นมา top ไว้ นะครับ พาสลีย์โรยเพิ่มอีก ให้มันอมเขียวๆนะครับปาปริก้าก็ขาดไม่ได้ ให้มันดูเป็นได้สีได้กลิ่นนะฮะเม็กซิกัน ทีนี้ผมจะลงพริกไทยเพิ่มด้วย จะดูแบบลูกทุ่งเม็กซิกันมาก เสร็จเรียบร้อยครับ ไง เป็นไงครับลิงกวินี่ Mexi Spice ของผมนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยอุ้ย นะครับพร้อมเสิร์ฟอย่าลืมนะครับว่าอัตราส่วนนะครับแล้วก็รายละเอียดของส่วนผสมต่างๆเข้าไปเช็คได้นะครับเข้าไปชมได้ใน foodtravel.tv นะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv และใครๆก็เข้าครัวครับผม